สรุปกรมธรรม์นะคะที่คุณลูกค้าทำเป็นกรมธรรม์แบบ AIA Life อิสระแบบ Unit Link วงเงินความคุ้มครองที่ 5 ล้านบาทค่ะ เบี้ยประกัน 90,909 บาท.09 สตางค์นะคะ แล้วมีในส่วนของคุ้มครอง ระหว่างนอนโรงพยาบาลเนื่องจากโรคมะเร็ง โปลิโอ ถุงลมโป่งพอง กล้ามเนื้อเสื่อม ตรงนี้นะคะ จ่ายให้คืนละ 10,000 บาทค่ะ แล้วมีคุ้มครองชีวิต เนื่องจากโรคมะเร็งอีก 1 ล้านบาท นอกเหนือจาก 5 ล้านนี้นะคะ เบี้ยประกันก็อยู่ที่ 7,506 บาท ซึ่งเบี้ยจะคงที่ตลอดสัญญานะคะ แล้วมีส่วนของโรคร้ายแรง 40 โรควงเงิน 1 ล้านบาท เช่น โรคมะเร็งระยะลุกลาม หลอดเลือดสมองตีบ โรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์ โรคนั่งกินนอนกินนะคะ ก็จะจ่ายให้ 1 ล้านบาทค่ะ เบี้ยประกันก็จะคงที่นะคะ ตกปีละ 17,480 บาทค่ะ เบี้ยที่เป็น UDR เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเงินก้อนในส่วนของ Unit Link นะคะ และมีค่าชดเชยรายวันนะคะ วันละ 3,000 บาท ก็จะเป็น UDR ของ Unit Link เช่นกัน ตกปีละ 13,680 บาทค่ะ เบี้ยประกันในส่วนของ Unit Link แล้วในส่วนของสัญญาเพิ่มเติม UDR เนี่ยค่ะ เบี้ยประกันจะคงที่ตลอดสัญญาเลยนะคะ แล้วเงินส่วนต่างเนี่ยก็จะนำไปซื้อกองทุนรวมให้ค่ะ ในส่วนของเบี้ยประกันสุขภาพนะคะ วงเงิน 3 ล้านค่ะ จ่ายอยู่ที่ปีละ 38,130 บาทค่ะ กรมธรรม์ของคุณลูกค้านะคะ เริ่มต้นทำเมื่อเดือนตุลาวันที่ 1 นะคะ เดือนตุลาค่ะ ปี 2018 นะคะ เบี้ยประกันที่ชำระคือ 167,705 บาท.09 สตางค์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็จะมีมูลค่ากรมธรรม์อยู่ที่ 179,316 บาท 75 สตางค์นะคะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุน 161,557.57 บาทค่ะ คือถ้าลูกค้าเนี่ย ถอนเงินเนี่ยมันจะถอนได้เท่านี้ แต่ถ้าลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์นะคะ ก็จะได้ 179,316.75 บาท อันนี้เป็นกรมธรรม์ของ Unit Link ค่ะ จะช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าในระยะยาวนะคะ ไม่ต้องมาแบกภาระ ค่าเบี้ยประกันในวัยชรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น พอร์ตการลงทุนของคุณลูกค้านะคะ ก็จะมี ตามนี้นะคะ พอร์ตการลงทุนแล้วก็มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนค่ะ พอร์ตก็ยัง ติดบวกอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่ค่ะ เพราะปัจจุบันเนี่ย AA บริหารกองทุนเองค่ะ เหมือน private fund เลยนะคะ เบี้ยประกันนะคะ ในส่วนของ Unit Link นะคะ และ สัญญาเพิ่มเติมที่มี UDR ห้อยท้ายด้วยเนี่ยค่ะ ก็จะ ถูกนำไปลงทุนตามกองทุน หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการแล้วนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ บรรลุเป้าหมายในการออมนะคะ กรมธรรม์ Unit Link เนี่ยสามารถออมได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ มูลค่า รับซื้อหน่วยลงทุนเส้นสีเหลืองนะคะ เส้นสีฟ้าคือความ คุ้มครองชีวิตเริ่มต้นที่ 5 ล้านค่ะ แต่ประกันชีวิตเนี่ยจะเป็นเส้นสีแดงนะคะ ก็คือสีเหลืองบวก สี ฟ้าค่ะ ก็จะ ได้ 7,300,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าอายุ 50 ตัวนี้เป็น ประมาณการที่อัตราผลตอบแทน 5% ค่ะ ซึ่งในตลาดหุ้นเนี่ยถ้า ยาวๆไปก็อาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะคะ อย่างเช่นอายุ 50 มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนอาจจะมีอยู่ที่ 2,300,000 กว่าบาทนะคะ เบี้ยประกันที่จ่ายไปคือสีเขียวๆทั้งก้อนนะคะ รวมกับตัวพัดโก 3 ล้านบาทด้วยค่ะ 2 ล้าน 8นะคะ ก็เทียบ กันแล้วก็คุ้มอยู่เนาะ เพราะว่า มันมีในส่วนของเงินคืนมาให้ด้วยไงคะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะ การที่มีกรมธรรม์ที่คุ้มครองยาวๆก็จะดีนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ไม่ต้องการความคุ้มครองแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ หยุดได้นะคะ อย่างเช่นถ้าอายุ 82 ไม่ต้องการความคุ้มครอง ก็อาจจะถอนเงินได้ที่ 10 ล้านกว่าบาทนะคะ ก็พอๆกับที่จ่ายไปเลยนะคะ จ่ายไปประมาณ 10 ล้าน2แสนกว่าบาท ก็ถอนได้ประมาณ 10 ล้าน2แสนกว่านะคะ ในส่วนของมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเส้นสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ก็เพื่อความ สะดวกกับคุณลูกค้าในวัยชราอย่างเช่นตอนอายุ 62 ไม่อยากจะ มีภาระเรื่องการชำระเบี้ยประกันแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะให้ กรมธรรม์ AIA unit linked นะคะ ที่มีวงเงินอยู่ที่ 5 ล้านกว่าบาทเนี่ยชำระต่อให้ได้เลยนะคะ โดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องชำระตัวอย่างก็คือ
ค่ะ
หยุดชำระเบี้ยประกันนะคะ ตอนอายุ 60 มาดูกันว่าสามารถคุ้มครอง ประกันสุขภาพแล้วก็โรคร้ายแรงไปได้ถึงกี่ปี วงเงินความคุ้มครองชีวิตอยู่ที่ 5 ล้าน ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ตามตัวอย่างนี้ก็คือว่าถ้าคุณลูกค้าไม่เปลี่ยนแปลงความคุ้มครองอะไรเลยนะคะ แล้วก็ ชำระเบี้ยถึงอายุ 60 แล้วให้คุ้มครองต่อได้อีกประมาณ 22 ปีนะคะ ถ้าอัตราผลตอบแทนที่ 5% นะคะ ก็ ตั้งแต่อายุ 60 จนถึง 82 ก็ได้ประกันสุขภาพคุ้มครองไป 22 ปีเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า อายุ 61 อะค่ะ ลด อายุ 60 นะคะ ลดความคุ้มครองเหลือ 1 ล้านบาทนะ จ่ายเบี้ย 12,000 แล้วจากนั้นนะคะ อายุ 61 นะคะ ลดวงเงินความคุ้มครองชีวิตเหลือ 60,000 แล้วไม่จ่ายเบี้ยอีกเลยนะคะ มาดูว่า กรมธรรม์จะคุ้มครองได้ถึงอายุเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้า ลดความคุ้มครอง 5 ล้านลงนะคะ กรมธรรม์ก็จะคุ้มครองให้ได้ถึงอายุ 99 เลยค่ะ แล้วยังจะเหลือเงินอีกประมาณ 9 ล้าน9แสนกว่าบาทนะคะ ก็จ่ายเบี้ย ถึงประมาณอายุ 60 ก็ได้รับความคุ้มครอง ถึงอายุ 99 แล้วมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองๆอะค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ 9 ล้านกว่าบาทนะคะ แต่มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองนี่นะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะเบิกถอนได้ค่ะ อย่างอายุ 50 มีอยู่ 2 ล้าน 3 อย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่อยากจะให้ถอนออกมาใช้นะคะ เพราะว่า เผื่อคุณลูกค้าอยากจะ พักการชำระเบี้ยไม่อยากจะจ่ายเบี้ยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากจะเป็นภาระเกี่ยวกับพวกประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงคุณลูกค้าก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ Premium Holiday นะคะ คือไม่ต้องชำระเบี้ยอีกเลยค่ะ จนกว่าวงเงินจะหมดเนี่ย พออายุ 99 ยังเหลือเงินอีกเกือบ 9 ล้านกว่าบาท แต่ทุกอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าดู เรื่องตลาดหุ้นแล้วก็ดูเงินที่ AIA บริหารให้อะค่ะ ก็น่าจะมั่นใจได้ระดับหนึ่งนะคะ AIA Unit Link เนี่ยค่ะ ก็ออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่นนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยปรับเปลี่ยนความคุ้มครองได้นะคะ แล้วตอนแก่ตัวก็ไม่เป็นภาระในการจ่ายเบี้ยประกันด้วยนะคะ สรุปกรมธรรม์ของคุณลูกค้าปัจจุบันเนี้ย ก็มีวงเงินคุ้มครอง อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ มี ส่วนของ โรคมะเร็งนะคะ โรคถุงลมโป่งพอง กล้ามเนื้อเสื่อม ตับแข็งโปลิโอค่ะ ถ้าระหว่างนอนโรงพยาบาล จ่ายให้คืนละ 10,000 บาท แล้วมีประกันชีวิตของโรคมะเร็งให้อีก 1 ล้านบาทค่ะ แล้วถ้า เป็นโรคร้ายแรงนะคะ 40 โรค เช่น โรคหัวใจ ที่มีการทำบายพาส โรคอัลไซเมอร์ โรคนั่งกินนอนกิน หลอดเลือดสมองตีบ หรือ โรคร้ายแรงหนักๆค่ะ ระหว่าง เจอเนี่ยนะคะ เช่นมีผลชิ้นเนื้อบ่งบอกว่าเป็นมะเร็งนะคะ ก็ จะจ่ายเงินสดให้ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แล้วมีค่ารักษาพยาบาลที่ไม่ใช่ unit link นะคะ เป็นเบี้ย ประกันสุขภาพค่ะ 3 ล้านบาท ปีละ 38,130 บาทนะคะ แล้วมีในส่วนของ ค่าชดเชยรายวันค่ะ คืนละ 3,000 บาท อันนี้คือ กรมธรรม์ของคุณลูกค้าเบี้ยประกันก็ตกปีละ 167,705 บาท ปัจจุบันนี้ค่ะ AIA ก็เพิ่งออกแผนความคุ้มครองใหม่มานะคะ เป็นประกันสุขภาพที่มีวงเงินคุ้มครอง 1 ล้าน 5 ล้าน 15 ล้าน แล้วก็ 25 ล้านนะคะ ถ้า เป็นโรคร้ายแรงก็จะ เพิ่มความคุ้มครองให้ 2 เท่านะคะ เช่น ถ้าซื้อแผน 25 ล้านนะคะ ก็จะคุ้มครองให้เป็น 50 ล้านนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดจะส่งให้ อีกทีหนึ่งนะคะ